ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมรายงานตัวแล้วคุณผู้ชมขาวันนี้เล็กซี่รวบรวมมาขยี้โดยเฉพาะเลยสำหรับ 6 นางเอกลูกครึ่งของไทยนะคุณผู้ชมขาที่ลบคำสบประมาทเพราะพวกเธอเนี่ยโชว์ฝีมือในละครแนวพีเรียดแนวเขาเรียกว่าแนวละครวิถีไทยเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาถึงแม้ว่าหน้าตาของพวกเธอเนี่ยจะเป็นลูกครึ่งนะแต่ฝีไม้ลายมือก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันรวมไปถึงทุกครั้งที่พวกเธอใส่สบายหรือแต่งตัวนะสรีระของเธอรวมไปถึงหน้าตาหรือว่าในส่วนของบทบาทที่เธอได้รับเนี่ยเธอพิสูจน์ให้พวกเราได้เห็นเลยค่ะว่าสุดยอดมากๆเริ่มต้นกันที่คนแรกเลยนะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยโอ้โหมากฝีมือตลอดกาลนี่คือคุณแหม่มคัทริยานะคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆละครเรื่องไหนเรื่องนั้นเรตติ้งถล่มทลายกันเลยทีเดียวหลายหลายคนยังตราตรึงนะในบทบาทแม่นกยูงค่ะในละครเรื่องเรือนมายุลานะคะคุณแหม่มคัทริยาเป็นอีกหนึ่งคนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการแสดงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสรีระการแต่งองค์ทรงเครื่องค่ะก็ถือว่า สุดยอดเลยทีเดียวนะคะเพราะว่าพี่แหม่มเป็นคนใส่ใจเล็กซี่มีโอกาสสัมภาษณ์พี่แหม่มคัทริยาพี่แหม่มบอกว่าเป็นคนที่ต้องอ่านบทแล้วอ่านบทอีกอ่านซ้ำนะคุณผู้ชมเพราะว่ากลัวติดขัดในส่วนของภาษาในส่วนของหน้าตาในส่วนของการต่อบทหรือการตีบทต่างๆเนี่ยเขาจะตั้งใจทำงานและทำการบ้านเป็นอย่างดีนี่ถือว่าเป็นต้นแบบนะของการทำงานของน้องๆในวงการคนอื่นๆด้วยค่ะอ้าวมานางเอกคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาหลายๆคนก็ค่อนข้างคิดถึงฝีไม้ลายมือของสาวคนนี้นั่นคือคุณแมทภีรนีย์ค่ะในละครที่เคยฝากผลงานไว้ข้าบดินทร์จำได้ไหมคุณผู้ชมตอนนั้นเนี่ยคุณแมทภีรนีย์เนี่ยร่วมงานกับน้องเจมมาแล้วก็โด่งดังมากๆแต่ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ออกมาอีกว่าแม้แมทภีรนีย์หน้าฝรั่งขนาดนี้ใส่สบายแล้วก็มาเล่นละครแนวนี้มันเหมาะสมหรือไม่แต่แมทภีรนีย์ค่ะก็พิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วว่าถึงแม้ว่าน่าจะออกแนวฝรั่งออกแนวลูกครึ่งแต่เธอก็ทำได้ดีโชว์ฝีมือการแสดงได้ดีมากๆค่ะเอามาคนต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้เนี่ยยังตรีตาตรึงใจและไปนั่งอยู่ในใจของใครหลายๆคนนี่คือน้องเบลล่าลานีค่ะเบลล่าลานีเป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่เล่นละครแล้วหลุดเข้าไปในละครเลยนะคุณผู้ชมเพราะอย่างละครเรื่องบุพเพสันนิวาสรวมไปถึงในส่วนของบุพเพสันนิวาส2ที่เป็นภาพยนตร์และล่าสุดกำลังถ่ายทำอยู่พรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสเวอร์ชั่นต่อจากบุพเพสันนิวาสภาคแรกเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขา รวมไปถึงละครแนวไทยๆอย่างปีกแก้วนางหงส์นะคะน้องเบลล่าลานีก็ทำได้ดีมากๆถึงแม้ว่าน่าจะดูแนวเป็นลูกครึ่งน่าจะออกแนวทางฝรั่งทันสมัยนิดนึงนะคะแต่น้องก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเราทำได้นะคะลบคำสบประมาทที่คนอื่นกล่าวมาทั้งสิ้นนะคะ มาคนต่อไปนางเอกคนนี้ค่ะ ก็ยังคงน่ารักเสมอต้นเสมอปลายนี่คือน้องยาย่าอุรัสยาค่ะ ยาย่าอุรัสยาเป็นอีกหนึ่งคนนะคุณผู้ชมค่ะที่คนบอกว่าเวลาน้องพูดเนี่ยจะออกแนวติดสำเนียงฝรั่งมาด้วยนะคะแต่ว่าเวลาน้องเล่นละคร อย่างนี้เลย ยกนิ้วให้เลย เพราะอะไรรู้ไหมคุณผู้ชม เพราะว่าน้องทำการบ้านและฝึกพูดเป็นอย่างดี อย่างละครเรื่องล่าสุดที่ on air อยู่ลายกินรี น้องก็ตีบทแตกมากๆ ถึงแม้ว่าจะหน้าฝรั่ง แต่ก็ทำให้ทุกคนได้เห็น และให้ทุกคนได้อินไปเลยว่าน้องเนี่ยคือตัวละครในนั้น รวมไปถึงละครที่ฝากฝีมือไว้แบบพิสูจน์เห็นเลยอะว่าน้องเก่งมากๆ กาสลองซองปีบนะคะ ในละครเรื่องกลิ่นกาสลองนั่นเอง เรื่องนี้ก็ทำได้ดีมากๆ น้องพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นลบคำสบประมาทต่างๆนะคะว่าน้องเนี่ยเป็นอีกหนึ่งคนที่มีฝีมือมากๆค่ะอ้าวมาคนต่อไปของเรากันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะคนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่พิสูจน์ฝีมือได้ดีมากๆนี่คือน้องใหม่ดาวิกา ถึงแม้ว่าน่าจะออกแนวฝรั่งหลายๆคนก็มองไว้ว่าอุ้ยจะเล่นได้หรอกับละครวันทองเรื่องนี้เนี่ยละครเรื่องนี้เนี่ยโอ้โหมันเชื่อดเฉือนคารมมากๆเลยนะและสะท้อนความเป็นไทยมากๆเลย สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมใหม่ดาวิกาก็พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอทำได้ในละครวันทองค่ะ จนได้รับรางวัลหลากหลายรางวัลนะคุณผู้ชมก็เรียกว่ารางวัลการันตีความเก่งไม่ต้องพูดถึงค่ะ เก่งเกินเบอร์จริงๆนะคะแม่ใหม่ดาวิกานะคะ มาคนสุดท้ายปิดท้ายของเราเนี่ยคือน้องคิมเบอรี่ค่ะคิมเบอรี่เคยฝากผลงานละครไว้หมอยาท่าฉลงนะคะเดี๋ยวปีหน้าเราจะได้ชมกันในส่วนของละครหมอหลวงค่ะ ที่ร่วมงานกับน้องมาริโออีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็พระเอกหน้าออกแนวฝรั่งฝรั่งนิดนึงเนาะนางเอกก็หน้าแนวฝรั่งฝรั่งแต่ทั้งคู่ก็พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า การแสดงเราต้องอยู่เหนือค่ะ และเราต้องตีบทแตกให้ได้ถึงแม้ว่าหน้าฝรั่ง แต่ถ้าเราตั้งใจยังไงก็ทำได้และสอบผ่านโดยผลงานของพวกเขาและเธอนั่นเองค่ะเอาวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube TikTok search ไปได้ติดตามไปได้ที่ MAYA HOTNEWS ค่ะ รับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.และรับชมเราผ่าน หน้าจอทีวีแบบนี้ค่ะ ที่ MAYA HOTNEWS ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชม ตอนนี้เล็กซี่ขอตัวนะคะ ไปดูละครต่อแล้วค่ะกำลังติดเลย